ห้า แฟรนไชส์มาใหม่น่าลงทุนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ออบับเบิ้ลที ใครที่อยากเปิดร้านชานมไข่มุกแต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นได้ยังไง ออบับเบิ้ลทีพร้อมให้คนสนใจเปิดร้านได้ทันที จุดเด่นของออบับเบิ้ลทีคือมีประสบการณ์ในธุรกิจมานาน เน้นเรื่องคุณภาพ รสชาติและบริการที่ดี โดยมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมาก ทั้งกาแฟ อิตาเลียนโซดา โกโก้ ชานม ชาเขียว ชาไทย นมสด เป็นต้น การลงทุนมีให้เลือกสี่รูปแบบ เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ในแพ็กเกจนี้จะได้วัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน พร้อมการฝึกอบรมและส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างต่อเนื่อง เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ถือว่าเป็นสินค้าขายดีที่พร้อมให้คนสนใจลงทุนได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า สี่ สาม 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 และ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ สอง พี พี ไทย จากจุดเริ่มต้นในการเป็นร้านให้บริการดูแลรถยนต์แบบครบวงจร พัฒนาสู่ระบบแฟรนไชส์ให้คนสนใจมีธุรกิจดูแลรถยนต์อย่างครบวงจรได้ง่ายขึ้น เปิดร้านได้ทันที โดยมีหลากหลายบริการ เช่น บริการเปลี่ยนยาง จำหน่ายยาง ล้อแม็ก บริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ซ่อมช่วงล่าง ระบบเบรก คลัตช์เกียร์ บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท งบลงทุน เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง สี่ล้านห้าแสน บาท ตามแพ็กเกจการลงทุน โดยมีการฝึกอบรมให้ทั้งภาคทฤษฎี ปฏิบัติ การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การสนับสนุนด้านการตลาดและโปรโมชั่น การเข้าตรวจเยี่ยมเพื่อรักษามาตรฐานให้ดีเหมือนกันในทุกสาขา มีทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี เป็นอีกแฟรนไชส์ที่มีความต้องการของลูกค้าเป็นจำนวนมาก ผู้ลงทุนบริหารร้านได้ง่าย สร้างรายได้แบบ Passive Income ได้อย่างดี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สอง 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 ห้า เก้า หรือ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก สาม ห้า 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง สอง หก ห้า สาม มงคลคาร์วอช การลงทุนธุรกิจคาร์แคร์นับว่าน่าสนใจและสร้างรายได้ดีมาก ซึ่งมงคลคาร์วอชแฟรนไชส์ตู้หยอดเหรียญล้างรถอัตโนมัติมาพร้อมซอฟต์แวร์ หก ฟังก์ชันในการใช้งานครบจบในเครื่องเดียว เป็นตู้หยอดเหรียญที่สามารถพูดคุยโต้ตอบกับผู้มาใช้บริการได้ และเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ผู้ลงทุนการทำงานและตั้งค่าผ่านมือถือและคอมพิวเตอร์ได้ไม่จำเป็นต้องเฝ้าร้าน ไม่ต้องจ้างพนักงาน งบลงทุนเพียง ห้าแสน บาทได้ สอง ช่อง ถือเป็นแฟรนไชส์ลงทุนน้อยโอกาสคืนทุนไว เป็นธุรกิจเน้นบริการที่สร้างรายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทีมงานคุณภาพคอยให้คำปรึกษาและดูแลผู้ลงทุนเป็นอย่างดี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สอง หก หก หนึ่ง หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เจปัง แฟรนไชส์ต้นตำรับไอติมย่างเนยของแท้ประสบการณ์ยาวนานกว่า หก ปี หยิบเอาวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาผสมผสานกับความเป็นไทย มาพร้อมเนยสูตรลับและขนมปังสูตรพิเศษ ลงทุนง่ายขายดีทุกพื้นที่ทั่วประเทศ มีเมนูอร่อยให้เลือกเยอะ เช่น โชกุปังดิ ขนมปังโฮมเมด ชิโอปัง เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ เก้า หมื่นเก้าพัน บาท มีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลาย และสามารถนำไปเปิดร้านได้ในหลากหลายพื้นที่ ทั้งนี้งบลงทุนจะแตกต่างกันไปตามแต่ละแพ็กเกจที่เลือก โดยทุกแพ็กเกจจะมีอุปกรณ์วัตถุดิบสอนสูตรสอนเทคนิคการขาย การส่งเสริมด้านการตลาด และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ พร้อมการให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ ดูแลผู้ลงทุนในทุกขั้นตอน ปัจจุบันมีสาขา ยี่สิบเก้า แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง และ ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ปู้ฉะแบรนด์ไชเครื่องดื่มสุขภาพเป็นน้ำผลไม้สูตรพิเศษ ผสมด้วยเม็ดโบบา ซึ่งเป็นธัญพืชเคลือบด้วยบุกให้สัมผัสหนึบนุ่ม ดีต่อสุขภาพทุกแก้ว มาพร้อมแพ็กเกจจิ้งน่ารักน่ารักเป็นกระป๋องสกรีนโลโก้ ปู้ฉะพกพาสะดวกนำติดตัวไปดื่มได้ทุกที่ มีหลากหลายรสชาติ เช่น สตรอเบอรี่ เฟปเป้โบบา มะม่วงทุเรียน เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท งบลงทุน ห้าแสน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ อุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน การฝึกอบรมบุคลากรก่อนเปิดร้าน ส่งเสริมด้านการตลาด และจัดทำโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขาย ถือเป็นแฟรนไชส์ที่มีจุดเด่นชัดเจนในตัวเอง ลงทุนน้อย โอกาสคืนทุนไว เลือกลงทุนได้ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เก้า สี่ สอง ห้า ห้า และทั้งหมดนี้คือแฟรนไชส์มาใหม่ประจำเดือนที่น่าลงทุน โดยแต่ละแบรนด์ต่างมีจุดเด่นน่าสนใจดังนี้ ออบับเบิ้ลทีมีจุดเด่นน่าสนใจคือแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อย โอกาสคืนทุนไว สินค้าเป็นที่ต้องการของลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ พี พี ไทยมีจุดเด่นน่าสนใจคือ มีระบบบริหารจัดการให้พร้อมดำเนินกิจการได้ทันที เป็นแฟรนไชส์บริการด้านดูแลรถยนต์ที่มีอัตราการเติบโตสูง มงคลคาร์วอชมีจุดเด่นน่าสนใจคือ การพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ตู้หยอดเหรียญล้างรถอัตโนมัติมีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมการวางระบบบริหารจัดการให้สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income เจปังมีจุดเด่นน่าสนใจคือ แฟรนไชส์ต้นตำรับไอติมย่างเนยของแท้ เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักและมีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกมากมาย มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาผู้สนใจลงทุนในทุกขั้นตอน ปู้ฉะมีจุดเด่นน่าสนใจคือแฟรนไชส์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สินค้ามาแรงที่มีการพัฒนาแพ็กเกจจิ้งให้ทันสมัย มีระบบบริหารจัดการพร้อมให้เปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ และการพัฒนาสินค้าใหม่ให้อย่างต่อเนื่อง
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด